หลังปล่อยให้เหตุการณ์ปะทะกันระหว่างโทมัส ทูเคิลกุนซือเชลซี และอันโตนิโอ คอนเต นายใหญ่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เป็นประเด็นร้อนมาหนึ่งสัปดาห์ ในที่สุด สมาคมฟุตบอลอังกฤษ เอฟ เอ ก็ออกแถลงการลงโทษทั้งสองคนจากพฤติกรรมไม่เหมาะสมดังกล่าว จากเหตุการณ์ที่กุนซือทั้งสองทีมมีปากเสียงอย่างรุนแรงหลังจบเกมที่เชลซีเปิดบ้านเสมอสเปอร์ สองสอง เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา เอฟ เอ ก็ได้ออกบทลงโทษโดยระบุให้ทูเคิลที่โดนใบแดงจากผู้ตัดสินหลังจบเกมห้ามคุมเกมข้างสนามหนึ่งนัด นั่นคือเกมที่สิงห์บลูบุกเยือนลีดยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ นอกจากถูกแบนห้ามคุมทีมข้างสนามแล้วกุนซือชาวเยอรมันยังถูกปรับเงินอีก สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ส่วนฝั่งของคอนเตยังลงทำหน้าที่คุมเกมไก่เดือยทองเปิดบ้านเจอวูแฮมตันวอนเดอเรอร์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมได้ตามปกติ แต่ก็ถูกปรับเงินด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ประมาณ หกแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เอฟ เอ แจ้งว่าคำตัดสินนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ ทูเคิลและคอนเตยอมรับในสิ่งที่พวกเขากระทำเรื่องไม่เหมาะสมในสนาม อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ไมค์ดีนผู้ตัดสินฝั่ง วี เอ อาร์ ในเกมดังกล่าว ยอมรับว่าทำผิดพลาดที่ไม่แจ้งให้แอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินในสนามมาเช็คภาพจังหวะที่มาร์กูกูเรยาโดนคริสเตียนโรเมโรดึงผมทำให้ทูเคิล รู้สึกผิดหวังพอสมควรที่ออกมาพูดเรื่องนี้ภายหลัง มันเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่โตและคนเขาก็เห็นกันทั้งโลกทูเคิลบ่นระบาย ผมพยายามทำให้ตัวเองรู้สึกพึงพอใจกับคำชี้แจงนี้ เพราะมันชัดเจนสุดๆ แต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมผู้ตัดสินถึงไม่สามารถตัดสินอะไรได้อย่างถูกต้อง
Sterling. Position and just leaves a little window there for Kai Havertz. Well, it's done well. Really important spot. Standing over him. Away swinging. Right, Sterling Davis.
Their best period of the game on level terms through Højbjerg.
Alter your judgment of that shot a little bit if you think someone's going to get something on him. I mean, he's so close, doesn't necessarily offer anything towards it, but that might just make Mendy dive that fraction of a second.
Sterling. It's Reece James!
Position, someone's sticking tighter to Sterling.
Sixth minute or so. Plenty of air underneath it.
Somebody would be there. At least shoulder to shoulder with him.